สวัสดีค่ะมาถึงปลายทางตอนจบของเรื่องกระตุกรักหัวใจไฟช็อตกันแล้วนะคะมาดูคำตอบของกู้ชวนกันดีกว่าค่ะ และจากที่กู้ชวนส่งเสี่ยวหนิงเข้าห้องสอบเขาก็กลับมาทำระบบกลับคืนให้เขาสู่สภาพเดิมเมื่อนางเอกลงมาก็เจอพระเอกยืนรอเธอพร้อมกับรอยยิ้มนางเอกที่กำลังดีใจเรื่องสอบก็ไม่ทันเอะใจกับเรื่องนี้ ทั้งคู่พาย่ากับอามาที่บ้านหลังเก่าย่ากับอาดีใจกันมากระหว่างที่ทั้งคู่เตรียมจะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านอยู่ๆย่าก็หมดสติไปที่โรงพยาบาลทุกคนกำลังรอดูอาการของย่า ในระหว่างนั้นพ่อพี่ถังก็โทรหานางเอกพอรู้ว่าย่าเข้าโรงพยาบาลก็ตามมาเยี่ยมทางย่าที่ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วพอเห็นพ่อพี่ถังก็คิดว่าเป็นพ่อของนางเอกค่ะทั้งปลอบใจและให้กำลังใจเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าโกงเงินบริษัท ยิ่งทำให้พ่อพี่ถังเสียใจและรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองเมื่อปลีกตัวออกมาได้พ่อพี่ถังเหมือนจะมีเรื่องคุยกับนางเอกแต่พอเห็นพระเอกเข้ามาพ่อพี่ถังก็ลากลับไป ช่วงนี้พระเอกกับนางเอกทุ่มเทเวลาให้กับการซ่อมแซมบ้านหลังเก่าทางพ่อพี่ถังที่ครุ่นคิดเรื่องบางอย่างอยู่ในใจมานานเขาก็ตัดสินใจโทรนัดนางเอกให้มาหาเขาเมื่อได้เจอกันพ่อพี่ถังยอมรับกับนางเอกว่าพ่อของเธอไม่ใช่คนที่โกงเงินบริษัทไปแต่คนที่ทำคือพ่อของเฉิงหรานแต่คนที่รับผิดชอบโปรเจกต์นั้นคือเขากับพ่อของเธอทำให้พ่อของเธอรู้และคิดจะฟ้องเขากับพ่อของเฉิงหรานหลังจากที่พ่อพี่ถังไปบอกพ่อเฉิงหรานแล้ว พ่อของนางเอกก็ประสบอุบัติเหตุตายไปความผิดก็ถูกโยนไปที่พ่อของนางเอก ส่วนพ่อพี่ถางเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดก็ติดคุกไป ตอนนี้พ่อพี่ถางคิดชดใช้ให้นางเอกด้วยการมอบเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้ และการตายของพ่อนางเอกก็เป็นฝีมือของพ่อเฉิงหรานเช่นกัน เพราะความเห็นแก่ตัวของพ่อพี่ถางแท้ๆทำให้พ่อแม่ของนางเอกต้องเสียไปแล้วยังทำให้พระเอกได้รับบาดเจ็บจนถึงทุกวันนี้นางเอกทั้งโกรธและเสียใจมาก เธอรีบมาบอกพระเอกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกผิดที่เธอเป็นตัวซวยที่ให้ทุกคนเป็นแบบนี้ทุกคนจากเธอไปกันหมดนางเอกขอร้องเขาอย่าทิ้งเธอไป พระเอกเอาข้อมูลมาเปิดดูและเรียกเฉิงหรานมารับรู้เรื่องนี้ด้วยก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจแจ้งความเมื่อเฉิงหรานมารู้ความจริงก็รับไม่ได้ที่พ่อของเขาเป็นคนทำลายชีวิตของพ่อแม่นางเอกและชีวิตเพื่อนรักของเขาเองเฉิงหลานรู้ว่าพ่อของเขาสมควรรับโทษเขาขอไปพูดให้พ่อยอมไปมอบตัวถ้าพ่อของเขาไม่ยอมไปเขาจะเป็นคนส่งตัวพ่อให้กับตำรวจเอง เฉิงหลานมาหาพ่อที่บ้านเขาคุยกับพ่อเรื่องนี้เพราะเขาไม่อยากเชื่อว่าพ่อจะทำเรื่องแบบนี้ได้ถึงพ่อบอกว่าทุกอย่างที่ทำทำเพื่อเขาแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะได้ เฉิงหลานอยากจะได้ครอบครัวที่อบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเท่านั้นตั้งแต่เด็กที่เขาทำอะไรต่อต้านพ่อทั้งที่พ่อก็คือฮีโร่ของเขาเป็นเพราะเขาอยากให้พ่อยอมรับเขา เฉิงหลานจึงได้เปิดบริษัทร่วมกับพระเอกและยอมกลับมาสานต่อบริษัทของพ่อ เขาขอให้พ่อมอบตัวพ่อยอมรับปากว่าจะไปมอบตัวในวันรุ่งขึ้นเฉิงหลานก็ได้แต่หวังว่าพ่อจะไม่คิดหนี แต่คนชั่วก็คือคนชั่วพ่อของเฉิงหรานสั่งให้คนไปจัดการนางเอกกับพระเอกทันทีที่เฉิงหรานจากไป พอพี่ถังเรียกพี่ถังให้กลับบ้านแล้วให้เก็บข้าวของเตรียมหนีเขาเอาหลักฐานการโกงของท่านประธานมาให้พี่ถังดูทำให้พี่ถังรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องทุกอย่างก็คือท่านประธานนั่นเอง ที่พ่อของเขาต้องติดคุกพ่อแม่ของนางเอกก็ต้องตาย ระหว่างที่นางเอกกำลังกลับบ้านค่ะเธอคุยสายกับพระเอกไปด้วยจังหวะนั้นก็มีคนจับเธอขึ้นรถไปคนบนรถต้องการหลักฐานในเวลานั้นพระเอกก็โทรกลับมาอีกคนร้ายสั่งให้เขาเอาหลักฐานมาแลกกับตัวประกัน พี่ถังมาหาท่านประธานที่บ้านท่านประธานกำลังเตรียมหนีแต่ว่าเมื่อทั้งคู่ออกมาก็เจอกับเฉิงหรานที่ดักพวกเขาไว้ พ่อทำให้เขาผิดหวังเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนส่งพ่อให้กับตำรวจด้วยมือของเขาเองไม่มีใครหนีไปได้รวมทั้งพี่ถังด้วย พระเอกมาตามที่คนร้ายนัดคนร้ายพาเขาขึ้นไปที่เรือกลางแม่น้ำนางเอกถูกจับอยู่บนเรือลำนั้นแน่นอนว่าต่อให้มันได้สิ่งที่ต้องการไปมันก็คงไม่ปล่อยพวกเขาให้รอดไปได้พระเอกพยายามพานางเอกหนีจนมาจนมุมพระเอกถูกแทงเข้าที่หัวใจพอดีหัวใจที่กลับมาเต้นได้ปกติก็เต้นเกินขีดจำกัดปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาช็อตพวกคนร้ายที่เข้ามารุมเขาทั้งหมดแล้วพระเอกก็หมดสติลงไป ที่โรงพยาบาลค่ะหลังจากส่งพระเอกมาถึงมือหมอโดยรวมเขาปลอดภัยดีแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะฟื้นขึ้นมา นางเอกถึงได้รู้ว่าเพราะพระเอกไม่อยากอยู่แบบคนไร้หัวใจถึงยอมให้ผู้ช่วยด็อกเตอร์ปลดผนึกภาวะนั้นไปเมื่อเกิดเรื่องถึงได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ หลังจากวันนั้นนางเอกมาที่โรงพยาบาลเพื่อดูแลและพูดคุยกับเขาเธอจะไม่ทิ้งเขาเหมือนที่เขาไม่ทิ้งเธอเหมือนเมื่อสิบปีก่อน ทางเจ้าเหยียนเมื่อกลับมาบ้านก็เจอจดหมายหย่าจากเฉิงหรานค่ะเพราะตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรเขาไม่อยากให้เธอต้องมาลำบากกับเขาไปด้วยแต่ว่าเจ้าเหยียนไม่ใช่คนอย่างที่เขาคิด วันต่อมาเธอก็ตามมาจนเจอเฉิงหรานที่นั่งเหงาๆอยู่ริมน้ำเขาพยายามหลบหน้าเธอและคราวนี้ก็ถึงตาเจ้าเหยียนที่ต้องมาตามคนรักของเธอกลับ จากที่เธอเคยกลัวความผิดหวังในความรักและได้มาเจอกับเฉิงหรานที่เติมเต็มชีวิตให้เธอได้เจ้าเหยียนคุกเข่าขอเฉิงหรานแต่งงานกับเธออีกครั้งทำให้เฉิงหรานประทับใจและซึ้งใจที่เขามีค่าในการที่ถูกรักสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง สามปีที่ผ่านมาค่ะนางเอกก็แวะเวียนไปเล่าเรื่องราวของเธอและคนรอบข้างให้พระเอกที่นอนฟังอยู่เสมอจนกระทั่งวันที่พระเอกฟื้นขึ้นมาพร้อมหัวใจดวงใหม่จากการค้นคว้าของทีมวิจัยทีมใหม่ทำให้พระเอกมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งและสุขภาพก็ดีขึ้นเป็นลำดับควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจได้ถึงจะยังไม่ถึงขั้นสูงสุดก็ตามแค่นี้พวกเขาก็มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบนะคะเจอกันเรื่องหน้าสวัสดีค่ะ